โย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 เยโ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 อ้สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการโอ้ยนี่เป็นไรเนี่ย อันนี้เรามีแขกรับเชิญครับชื่ออะไรครับ พูดดีๆครับ เร็วๆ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 พิมพ์ชื่อเร็ววันนี้ครับเราจะมาดู skin ของเรานะ skin เราก็เป็น skin ที่เท่กันเลยนะครับ <coughs> โหลดเสร็จยังจ๊ะ ลืมเติม
โอ้ลืมเปลี่ยนชื่อว่ะ เดี๋ยวออกไปเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง
อะไร
ตัดเลย
โอเคครับตอนนี้เราจะมาอยู่ในกับคุณเจ เจโอ้โหสวัสดีครับ
อ่านชื่อก่อน เออ นั่นแหละ โอเค
โอเคครับเราจะไป
โอ้ย ปรับ option แป๊บนึง
เอา
นี่มันเซิร์ฟเวอร์ซีรีส์เคทีเว้ย
บัวคุณทำอะไรอยู่เหรอครับหน้าตา ดูจากหน้าตาน่าจะหน้าตาเทเลนหน่อย แต่ถ้าดูหน้าตาผมแล้ว
เทเลนกว่า
เทเลนยิ่งกว่า <laughs> เฮ้สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ครับ หันมาดูที่กล้องหน่อยสิครับดูหันมาที่กล้องหน่อยสิครับ
ตั้งไม่ได้วะ โอเค ปรับได้แล้วกว่าจะปรับได้
มาครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft นะครับ
เฮ้ย skin หาย หงุดหงิด โอ้ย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 
เป็นไรครับ ตอนนี้
โอ้ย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 
เราก็จะปรับ option กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ โอเค อยู่ไหนคิดจะทำอะไร แล้วมีฟักทองด้วย อยู่ไหนแล้วครับเนี่ยตอนนี้ อ๋ออยู่ข้างบน เราจะมาทำต้นไม้ยักษ์กัน เจ๊รู้วิธีทำต้นไม้ยักษ์ยัง
ยัง
ต้องใช้ไม้นี้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ อ้าวผิด ก็จะทำต้นไม้ยักษ์ตรงนี้แหละ เล่มดี
รอดูอยู่ดิ
ดึงดึงดึง ตูม
เฮ้ย มันกลายเป็นต้นไม้ยักษ์จริง
เฮโรยาเฮโรยาเฮโรยา เราจะทำให้มันกลายเป็นต้นไม้ยักษ์อีกครับโดยการ เฮลูยา
ใครสอนเนี่ยใครสั่งใครสอน
เฮลูยา เกียน กวนตีน
พันธุ์อื่นทำได้ไหม
ฮะ
เมล็ดพันธุ์อื่นทันได้ไหม ไอ้ต้นไม้ชนิดอื่นนะมันทำได้ไหม
ยัง ทำได้อยู่แต่ไอ้ต้นไม้บางชนิดก็ทำไม่ได้
ไหนว่าทำได้ไงโอ้ย มั่ว
ก็บางชนิดไงทำไม่ได้ เอ้ยมีถ้ำด้วยเราจะเข้าไปในถ้ำกันโอ้ว่าไงพิกกี้ ว่าไงซาร่าเอ้ยเดี๋ยวไม่เกี่ยว เราจะหลบคุณเจครับ อยู่ไหน โอ้ เหมือนว่าจะอยู่บนต้นไม้ยักษ์
ขวย
เฮ้ยพี่เจไฟไหม้เกิดจากอะไรไม่รู้ก็ถือท็อตอยู่ แล้วท็อตมันแค่ไปเสียดสีกับต้นไม้
เหรออยู่ข้างๆกันนะพี่เห็นนะ พี่มองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
มองมาก
นั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย
เราจะมาดูจากมุมสูงกันข้างล่าง
เออมันอยู่ไหนวะ
หาอะไรอยู่แล้วครับ
bone meal อ๋อนี่ไง bone meal
อยู่
bone meal อยู่ไหนอ๋อนี่ไง
Open
อุ้ยอะไรอยู่บนหัววะเนี่ย
Open
โอ้ยฟิน
Open
การทำของฟินมันไม่เนียนเลย
Open Open โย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 เฮ้ย ดูท็อตครับ เฮ้ยเฮ้ยท็อต
ห้องดินหาย
เฮ้ยท็อตทะลุมือ
โลกจิตโอเค
เออท็อตทะลุมืออีกแล้ว บล็อกทะลุมือพี่ <laughs> บล็อกเขากะมือเขากลายเป็นไม้แล้ว
อ้าวคลิป ฟินขี้ตัว แป๊บนึง เปลี่ยนแป๊บ
เฮ้ย มันปรับยากจริงๆเลย
จึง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 
คุณเจอยู่ข้างบนเหรอครับ
โอ้ยฟินขี้ตัวว่ะทำไมมันไม่ได้สักทีวะเนี่ย
ก็
จุดจุดจุด
นี่เอาเลย
ฟิน อย่าขุดทิ้งนะเว้ย
เขาไม่ได้ขุด
โอ้ยฟินขี้ตัวว่ะโอ้ ไร้สาระ
โอ้ยบางชนิดมันก็ทำไม่ได้ไงโอ้ย
ต้นไม้ต้นนี้มันโตไม่ได้ด้วยซ้ำล่ะเนี่ย
บัว
ตึกเออโดนหน้าตัวเองชิบหายละออกไม่ได้
ทำอะไร
ต้นไม้ยักษ์ไงโอ้ไม่ต้นไม้พี่ไม
ดื้อดื้
่
อเฮ้ยข้างล่างมันเผาไหม้เกรียมแล้วว่ะ โอ้ต้นไม้
เดี๋ยวพี่ต้องไปวาด skin ใหม่แล้วเสียเวลาเป็นชั่วโมงอีกกว่าจะวาดได้รู้ไหม skin นั้นไม่น่าล้างเครื่องเลย
ไอจะกินหน้าแดงนะ
ใช่ โอ้ไม่นะ
โอ้ย <laughs> เฮ
โอ้ไม่นะ
้ ย โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ
โอเค
โอ้ไม่นะคุณนะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะเอา โอ้มันไม่ยอม ตุ้ม
โอ้ไม่นะต้นไม้ลอยได้ครับจังหวะนี้เฮ้ยไฟติดว่ะเขาถือท็อต อ้าวหาย ดึนดึนดึน
อย่ายิงเลยอันตราย
อะไรนะ ทำอะไร
เดี๋ยวพี่ทำทอร์นาโดไก่
พี่จะทำอะไร
ทอร์นาโดไก่
ฮะ
ทอร์นาโดไก่ จะหาอะไรอีกวะโอ้ไข่ไก่ลืม
ตริงตริงตริง
หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นทอร์นาโดไก่
โคตรไม่เคยเห็นเลยหมุนหมุนหมุนเครื่องแหลกเลยทีเดียว มันไม่เหมือนทาโดโดครับมันเหมือนเบบริด
น้องเจมเอามาไว้ โอ้ไม่นะ ไฟติดระเบิด
อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
อ้าไก่แตกตัว
โอ้ยพี่จะทำอะไรมันต้องเป็นบล็อกเดียวแล้วมาจุดอะไรเนี่ยเราต้องเตรียมการกำจัดบล็อกก่อน
บล็อกเดียวยัง โอ้ยบล็อกเดียวเรียง
ว่าเซิร์ฟมันเริ่มเน่าขึ้นเรื่อยๆมาเดี๋ยวเขาช่วย
โอ้ ไม่น่าไปตบมันเลย
ว่ามันวันโอ้ย
นี่มันหาผลไก่มากกว่าทอร์นาโดไก่เนี่ย
เฮ้ยมันเริ่มแหลกแล้ว
ก็ปล่อยระเบิดลงไปสิ
เราก็ต้องเอาลาวามา
ปาน้ำยาล่องหนก็ได้มันจะได้ไม่มีตัวตนอยู่จริง
เรามีน้ำยาล่องหนด้วยเหรอ
มีสิ
วางซะแบบนี้เลยสิ หล่นลงมาจะได้ตาย เฮ้
เออแหลก
มันยิ่งแหลกว่ะโอ้ยทำอะไรเนี่ย
เราได้กินไก่ย่างแน่เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำ
มันตายอยู่แล้วแหละเพราะพี่จะทำอย่างนี้ไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวต้องส่งเสริมก่อน
มันคงไม่ตายหรอก เบเบดไก่ก็ได้เปลี่ยนชื่อ
โอเคนี่ไก่มันเริ่มเยอะแล้วซาร่า โอ้มันเยอะมากเลยจดโอ้ เฮ้ยใครไปทำอะไรเนี่ย
เจฟินพี่อุตส่าห์นั่งทำตั้งนานรู้ไหม
นั่งทำตั้งนานเลยเหรอแค่นี้นะ
ไก่เอาไป
เอ้ย
จะตบมันทำไมโอ้ยไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย
ลงไปทำ
ชิบหายแล้วต้องวาง TNT อุดไว้ ทำไมมันวางไม่ได้วะฟิน TNT ทำไมตกได้ จบ
เออวะทำไมมันตกวะ
ก็ตกสิครับมันเป็น redstone torch โง่หรือโง่นี่
อ๋อเขาไม่รู้เนาะ
ไม่เชื่อดูแต่มันเป็นหิน redstone เห็นไหม
ไม่เห็นหล่นเลยกิโด โอเคขุด เรามาช่วยกัน เอ้ยทำอะไรเนี่ยไก่มัน โอ้ย
แตกกันเป็นสายอีกแล้วโอ้ยข้างล่างเยอะชิบหายเลยเอาหวัดดีแจ้หวัดดี
ไปตีไก่เขาทำไม
เอา ทำอยู่เหรอออกไป ออกไปเดี๋ยวหยุดก่อนไก่มันเยอะ ปะโถไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ดูนะ
ไก่โคตรเยอะ
มืออาชีพจะทำให้ดูตบไก่ อ้ายพวกไก่บ้า จะแตกอนูทำไมเนี่ยโอ๊ยเอาเนื้อไก่ฟรี
มาเดี๋ยวทำเอง เอ้ยมันเบียดว่ะมันเบียดกันว่ะ
เดี๋ยวออกไปมันเพราะว่าไอ้ชิ้นเนื้อไก่นี่แน่ๆเลยดูดมา
แน่ เนื้อไก่
พอละ มันน้อยไปไหมวะ
ทอร์นาโด ตื่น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 
เบเบ็ดไก่ แทรก
ห้ามไปโดนนะโดนแม้แต่นิดเดียวตุ้มแตกกระนูเลย
มันน้อยไปว่ะมันเลยไม่ดูเหมือนเบเบดเลย
เออคุณพี่เจบอกแล้วมันน้อยไปเอ้ยมีไก่ด้วย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไก่ย่างเยอะแยะเลย ดูดิไก่มันโดนไฟแล้วก็วิ่งไปแล้วก็กลายเป็นไก่ย่างตรงนู้น
เอาตายเลย
ตุ้มหายทั้งฝูง เฮ้ยดูนะฟินพี่จะทำให้มันหายไป
ที่ทำอะไรไม่น่าจะมีนิวเคลียร์เนาะ
โอ้ยแหลกมีเนื้อแกะด้วยว่ะภาคนี้
มีดิทุย
เฮ้ยเนื้อกระต่ายไม่ใช่เนื้อแกะ
เออมีกระต่ายด้วย ดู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 
ไม่เนื้อกระต่าย
ฟอดดุดดอตายเลย
ไอ้โจ
มันบินเร็วๆไม่เป็นเหรอวะบินโคตรช้าเลย เจเจเขาจะปล่อยทอร์นาโดไก่ อ๋อบล็อกมันเยอะเกินไปแล้ว
นี่
ขุดขุด
ปั้งเขาให้ตึ้งไก่หายระเบิดไก่หายฟินเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เห็นไหมทุกตัวที่โดนจะหายไป
เพราะเขา ใช้ยาพิษเนาะ
ไม่ใช่ยาพิษเว้ย
คุณเห็นอะไรม่วงๆโยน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 เข้าไปโอ้ย
แมงมุมเหรอหายไปซะ
สี่
มันเป็นยาเวทมนต์ของพี่เอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ยมันแตกอนู
ไม่เชียร์ก็ไม่ต้องเชียร์เว้ย ดู ซอมบี้ ดูซอมบี้ทั้งตัวเลยดูให้ดี หาย
เฮ้ยรู้วิธีแล้วรู้วิธีไม่ให้ไก่แตกอนูแล้วก็ต้องวางบล็อกขึ้นมา
มันก็ไม่รวมตัวกันสิ ปอง แม้แต่พี่ยังหาย
ทำอย่างนี้เลยสิ แค่ยกระดับบล็อกมาหนึ่งบล็อก
ฟินเห็นไหมพี่หายไป
ไม่เห็น
หาพี่ให้เจอสิ
เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงอ่ะพี่เจ
นี่โง่หรือว่าโง่นี่
ยาอะไร
เอาของออกยังไงวะ
เฮ้ยยาอะไร พูดมา
เออเดี๋ยวดูนะ ดูไก่ที่อยู่ในนั้นซะให้ดี ดูดีๆสิ
ไอ้เกี้ยนก็จะล่องหนมันเลย
ใช่
มันยาอะไรวะพี่เจ
ก็ตามชื่อ ทำไมไก่มันอยู่อย่างนี้
เฮ้ยยาอะไรเฮ้ยอยากล่องหน ยา ยาอะไรดูดิ อ๋อ SA
Invisibility ไก่ในทั้งในนั้นหายไปแล้ว ดูไก่ข้างล่างจะหายไปตาม
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวก็เห็น แทนที่จะทำให้มันหายไปเสือกทำให้มัน
เดี๋ยวทำให้มันล่องหน
โอ้ย แหลกเอา homing ดีกว่าเปลี่ยนเป็น
ปีเซิร์นสปีด
homing แล้ว
จัมมิ่งโบสกระโดดเร็ว
กระโดดสูงเว้ยไม่ใช่กระโดดเร็ว
เอ้ยมันอยู่ไหน
ก็อยู่แถวนั้นแหละพี่ไม่รู้พี่จำไม่ได้ เอา potion ไปแทนแล้วกัน เจ้าไก่บ้า
โพชั่น ยาพิษ ใช่ป่าวะ มันอ่านว่าอะไร S อะไร
Invisibility
อิน มันอยู่ข้างล่างหรือว่าข้างบน
อยู่แถวข้างล่างอะไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเอาข้างบน
อิน
Invisibility
โอ้อันนี้
ผี drop เนื้อไก่จะเฟนดูมันไม่มีตัวตนอยู่แท้ๆมันเสือก drop เนื้อไก่ออกมา
นี่เหรอ ถูกไหม
ไก่มันโดนยาพิษแล้วไม่ตายวะ
เอ้ยโดนยาพิษ แล้วยาพิษมาปาใส่ตัวเองทำไม ติดยาพิษ
โยนไม่โดนไก่
ชิบหายติดยาพิษ
โยนมั่วซั่ว สมน้ำหน้า ทำไมไก่โดนยาพิษแล้วไม่เป็นไรวะ
งั้นก็ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ
ลองทดสอบกับซอมบี้ซอมบี้มันโดนยาพิษแล้วไม่เป็นไรนี่หว่าลืม
สวัสดีครับ